ブンブンチャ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 みんなお待ちかね。
โอเคก็มาอยู่กับผมเหมือนเดิมเนาะ ก็มันเป็นการเกี่ยวกับบุหรี่นะ พวกของเล่นต่างๆ หรือการ์ตูนอย่างเงี้ย บอกว่าเป็นยาอ่อนมั่งละอะไรมั่งละก็จะมีของทั้งคนไทยและคนญี่ปุ่นนี่คนไทยนะ คนญี่ปุ่นผมติดตาม ทางไอ้นี่อยู่ อ่า อะไรนะ YouTube อยู่ แล้วก็นั่นนี่ก็จะเป็น เกี่ยวกับ ว่าคนบุรีมันเป็นอะไรยังไงยังไงก็นี่แหละ เขาพูดส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้เกือบหมดเลย คือความชอบของเขาอะคือเขาจะทำอะไรก็ได้อะ คือเขามีเงินซื้ออะ จริงไหม ก็เหมือนกับว่าอ่า คือมันมันดีกว่าพวกเด็กแว้นจริงๆนะ คือพวกเด็กแว้นคือหนึ่งสร้างปัญหาเสียเงิน ไม่มีอะไรเลย มีแต่ปัญหากับปัญหา ถ้าทำอะไรผิดก็ อาจจะมีข่าวว่าอ่า ผู้ปกครองมาบอกว่า อ่าลูกผมคนดี ไม่ใช่คนดี ถ้าเป็นผมผมจะตบไปคว่ำเลยนะ คืออ้างเดิมๆอะไรเดิมๆคือแบบ จนมันเอียนแล้วอะจริงๆผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยโอตาคุมันดูดีกว่าอีกนะ จริงๆนะ คือ โอตาคุมีอยู่หลายแบบนะ ทั้งแบบดีและแบบเสีย ซึ่งแบบเป็นทั้งแบบดีเสียใครก็รู้อยู่แล้วนะมันเป็นแบบไหน ก็ ส่วนใหญ่การบูลลี่เนี่ยผมไม่ค่อยชอบเลยนะผมก็อยากให้มันออกมันอยากให้มันหมดไปจริงๆแหละ แต่ก็นะ ความชอบใครความชอบมัน แต่ผมบอกเลยนะว่า ดีกว่าเด็กแว้นแน่นอน ก็ มีเท่านี้ มาบ่น <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปใหม่ แล้วนะ Goodbye